สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เรื่องเล่าจากว่าที่ร้อยโทดิลก สิริวัลลภ ล่ามภาษามลายูประจำพระองค์ เรื่องทรงสืบสานพระราชบิดาในการแก้ปัญหา
ที่ นราธิวาสเนี่ยเราก็ทราบดีเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพลุฉะนั้นการแก้ปัญหา เรื่องอาชีพและ เรื่องแก้ปัญหาพลุในเรื่องใหญ่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ได้ ตั้งหมู่บ้าน ปศุสัตว์เกษตรมุนุ ที่ตำบลกสิทธิ์อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสได้เอาราษฎรที่ยากจนมา37ครอบครัวมาอยู่แล้วก็ท่านก็ลง ช่วยอาชีพในด้านการเกษตรการประมงการปศุสัตว์ ส่วนสมเด็จพระนางเจ้าในรัชกาลที่9ก็ลงโครงการศิลปาชีพด้วยเพื่อเป็นอาชีพเสริมรายได้เสริม ก็ครั้งหนึ่ง รัชกาลที่10เสด็จนราธิวาสท่านก็ทรงชวนผม ในฐานะล่ามพอไปถึง ท่านอยากจะ เปลี่ยน ว่ามาทำหน้าที่ ไม่ใช่มาเป็นแทนพระเจ้าอยู่หัว แต่ว่าเพื่อจะให้มีคุณภาพมากกว่านั้นจะเป็นผู้มาอารักขาพระเจ้าอยู่หัวท่านจึงถามผมว่า นายทหารที่มาวันนี้ใครที่ยศสูงที่สุดผมมองดูหาและรู้จักจำได้ว่ารองแม่ทัพก็ทูลท่านว่ารองแม่ทัพพระเจ้าค่ะท่านก็ให้ทหารไปตามมารองแม่ทัพรองแม่ทัพมานี่ตกใจมากเพราะรัชกาลที่10เรียกมาเฝ้า ท่านรับสั่งว่า เราจะขอช่วยให้รองแม่ทัพนี่มาเป็น VIP สมมุติเป็นพระเจ้าอยู่หัวมาทรงงานส่วนเราเองเราจะเป็น ฝ่ายอารักขาก็จะไปอารักขาเดินตาม คูน้ำแล้วก็ในทุ่งนา รองแม่ทัพขอผม พาท่านมาด้วยว่าพระเจ้าอยู่หัวไปไหนบ้างเพราะท่านไม่รู้ แต่ท่านก็เสด็จแต่สิ่งที่ผมประทับใจมากก็คือว่า พวกเราเดินข้างบนนี้ก็เดินไม่ถูกแต่ว่ามันก็สบายแต่พระองค์ท่านที่รัชกาลที่10เดินในหลุมในบ่อในทุ่งนาในโคลน จมทั้งแข้งถึงเข่าอย่างนี้ท่านทนท่านทำได้ท่านต้องการที่จะพิสูจน์ว่าท่านมีความจริงใจในการที่จะมาพัฒนาเสริมต่อจากพระบิดาอันนี้เป็นสิ่งที่ชาวบ้านนับถือมากผมเองนับถือท่านจริงๆไม่นึกว่าท่านจะเสียสละถึงขนาดนั้นครับ